เมื่อซินเย่นักฆ่าสาวเจ้าของสมญาเงาจันทรา ได้รับภารกิจกำจัดฮ่องเต้ทรราชซิวจิน ทว่านางพลาดท่าให้กับเขา ถูกดาบขององครักษ์แทงทั่วร่าง ขณะที่กำลังล่องลอยอยู่ในห้วงความว่างเปล่า นางกลับพบว่า ตนได้กลายเป็นทารก ผู้มีนามว่า องค์หญิงฟังหลิง ธิดาในฮ่องเต้ทรราชผู้เป็นเป้าหมายของตน มารดมันเถอะจะเกิดใหม่ถึงที่เหตุใดต้องกลายเป็นลูกสาวของคนที่คิวนางด้วยเล่า เลดี้หันจบแล้ว บอกเลยว่าเรื่องเกิดใหม่เป็นลูกสาวทรราชของคุณไรอีจินเฟิงชา มันสนุกมากค่ะทุกคน ถึงจะไม่ได้เน้นไปที่ความสัมพันธ์พระนางรุ่นลูก แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะคะ มีความเล่าถึงความสัมพันธ์ของพ่อลูกค่อนข้างมาก ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แต่กินใจมากๆ แถมยังมีปมมากมายที่ซ่อนอยู่ภายในอีกนะ แต่ใดๆโดยรวมมันคือดีมากค่ะทุกคน ตัวพ่อคือลูกสาวโนหนึ่งสุดๆ ให้ลูกแบบจัดเต็ม ยิ่งผ่าตอนใหญ่น้องโตคือพ่อล้นขั้นสุด ส่วนลูกสาวเป็นเหม็นพ่อนะ แต่ก็เข้าใจทุกอย่าง ซึ่งน้องฉลาดมาก แถมกลเม็ดในวังหลวงภายในเรื่องก็มีให้น่าติดตามเพิ่มขึ้นด้วย ส่วนเจ้าพระเอกนั้น กว่าจะฝ่าฟันกับหัวใจตัวเองก็ว่ายากแล้ว เจอรุ่นพ่อเข้าไปอีก แอบเอ็นดูนะคะ ปอลอ เรื่องนี้ไม่มี NC นะ แต่มันสนุกและน่าติดตามมากๆ เหมือนได้เลี้ยงยายน้องมาเองกับมือเลยค่ะ ใครชอบนิยายแนวนี้ตามไปอ่านกันได้เลยจ้า